แม่นี่อินเตอร์ กูคิดว่าร้านจำนำ
เฉินยืนทำไรพี่
ลอยนายกเบลอยู่อ่ะไอ้มันเอากระชามาให้อยู่น้องชาย
อ้าวมันไม่อยู่เหรอ
พี่บอกแล้วเห็นมันบอกว่าเดี๋ยวมันเข้าประเทศมามั้งบอกมันอยู่อ่ะบอกเนี้ย
เฮ้ย
พี่เฉินสวัสดีครับ
พี่เฉิน
สวัสดีครับ
ไอ้อ้วนมันเปิดตั้งแต่วันเล่มยังไม่ออกมาเลยเนี่ย
นั่นไงกูกะแล้ว แค่มันซื้อเยอะเว้ยพี่ว่าแป้งซื้อมั้ง
แล้ว วันนั้นผมไปขายหนังกวางใช่ป่ะ
อ่ะฮะ
แล้วคือแก๊งมันยืนอยู่
เห็นไหม
มันบอกว่ามันมี 4,000 กว่าอัน
ข้ากูแซวเล่นนะเนี่ย
<laughs> หนังกวาง
โอ้โหมีหนังกวาง4,000 กว่าอันเลยเหรอราคาอะไรวะ
เออ มันขายได้ประมาณ250พี่
หนังกวาง Panther Fang หรือ Panther Skin วะอันไหนอ๋อ deer skin ปะ
เดียเดียเดีย
อันนั้นหนังเสือพี่
2,000 4,000 กว่าอันเหรอ
ล้านกว่าพี่แต่คือจะมี4,000กว่าอันนี่มันหลายหลายพันลูกมากเลยนะ
เชี่ย นั่นดิไอ้หน้าเฮียแม่งเปิดเยอะชัวร์เชื่อพี่ดิ แม่งเปิดเยอะมันไม่บอกจำนวนด้วย
ผมบอกให้ตอนนี้โอเวอร์มีเงินต่ำๆ60 ล้านอ่ะผมพูดได้เลย
โอ้ยเฮียบ้าไว้สัตว์ฟอกเงินไว้เฮีย หน้าแจ้งสรรพากรชิบหาย แม่งรวยจังวะ
จริงก็ตอนนั้นมันจำได้ไหมมันบอกเราว่ามันมี40 ล้านตอนก่อนซื้อพรมแดงอะแล้วก็หายไป18
อ่ะฮะ
ล้านก็มี20 ล้าน
นี่เล่นคนละเกมกูปะเนี่ย
แล้วดูดิมันยังไม่ออกมาเลย3 วันแล้วเนี่ย
วิ่งเฮียเล่นคนละเกมกูวะ ระยำมนุษย์ ว่าแต่แล้วมึงใครเนี่ย
อ๋อผมชื่อแซคครับ
ใครนะ
แซคครับ
แซด
แซคแซค
แซด
แซค
แซด
แซคพี่ดูปากผมนะ
แซดอ่ะ
เดี๋ยว อ่ะ
อ่ะ
พี่ดูปากผมดูดิ
อ่ะ
แซค
เซ็ก
แน่ พี่จะไปเซ็กซะแล้ว
<laughs> พี่หยอกเล่น
ดูชัดๆพี่ดูชัดๆแซคพี่
เซ็ก
อืม
เป็นน้องสกอตเหรอเซ็ก
แซค แซค
น้องผมเองน้อง
เซ็ก
สวัสดีครับ
ผมเอง
อ๋อเหรอ
ไปไปพี่ไป
สวัสดีครับ
เฮ้ยพี่หยอกเล่นน้องสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ ขออนุญาตขำได้ไหมครับผมยืนฟังตั้งนานเลย
เฮ้ยได้โถได้แล้ว
โคตรเฉียบเลย
แล้วผมบอกว่าไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยตีนิดหน่อยเฮ้ยมากัน
เฮ้ย
ไม่ได้ขอ
เถอะ
ใจเย็นแม่
หยอกเล่นครับหยอกเล่น
ขอโทษครับขอโทษครับ
ชื่ออะไรครับรูปหล่อชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อเราชื่ออะไรอ่ะ
ผมชื่อดำเอสโซครับ
เอาอีกแล้ว
ผมเฉินครับ
เอาเลย
ดาเมโซ
ครับผม
เชี่ย 95เต็มถังครับ
เฮ้ยเฮียชื่อโคตรคุ้นเลยว่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่
ผมเป็นผู้เล่นใหม่ครับ New Player ครับ
อ๋อเพิ่งบินเข้ามาบินเข้ามา
เดี๋ยว เอ๊ะ
ใช่ครับ
มอไซค์อยู่กับพี่เฉิน
มากับพี่กู๊ดครับผม
เอาเหรออ๋อ
เออพี่ยืน อยู่หน้าแลนแดงกันนะ
ฝากตัวด้วยครับ
พี่กู๊ดแหลมบาลีไฮใช่ไหมเจออยู่
เอ้กูสเปิร์มฮะ
นั่นแหละกู๊ดแหลมบาลีไฮคนเดียวกัน
อ่าเหรอครับ
ใช่ใช่ผมเจออยู่ผมเจออยู่ ว่าแต่แล้วยืนทำอะไรเปิดกระชายอยู่ครับสวัสดีครับได้เลยฝากตัวได้เลย
ฝากตัวด้วยนะครับ ไม่ ไม่มีกระชาเลยครับผมจะว่าจะไปจีนเลยครับผม <laughs> เป็นพลเมืองตอกต่อยครับ
โอ้โห จีเล็ก ไม่อย่างนี้แหละแรกๆก็เหนื่อยหน่อยฮะแต่ว่าเดี๋ยวก็เทพแล้วก็เทพแล้วมีหากงหาแก๊งหาเพื่อนหน่อยเฟี้ยว
ได้ครับ
ทำงานกันเป็นกลุ่ม
พี่เฉินเขาอยู่มานานแล้วนะ ดูจากการแต่งตัวก็น่าจะรู้แล้วครับ
ใช่ ใช่ครับ เมื่อก่อนใส่สูทตอนนี้ใส่ชุดเก็บขยะซะแล้ว
แฮ่
รายได้ดี
ยังเฉียบ
ไม่เราอยากทำตัวติดดินไงผมไม่อยากให้แบบเอ้ยคนเขามองเฮ้ยมีเงินนี่หว่าอะไรเงี้ยไม่ใช่ไง
อ๋อครับ
อ๋อที่จริงมี
จริงๆแล้วมี
ไม่มีดิพอเราไปทำเหี้ยอะไรจะเอาตังค์ที่ไหนอะ เออผมเคยขยันอวย
ก็ซิล่าจะออกมาเหรอครับน่ะ
กูใช้แบบ
เอาไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เสียงกิจกรรมจบครับ
อ๋อ
จะบ้าหรือไงมีเสียงกอซิลล่าออกมา
เฮียสวัสดีครับ
บ้าดิสวัสดีครับปก
เดี๋ยวรู้ว่าเฮียอยากขับมอเตอร์ไซค์เอารถมาเปลี่ยนให้
เฮ้ยไม่
ไปแล้วครับสวัสดีครับ
เออเอาไปเลยเอาไปเลยเอาเดี๋ยวจะใช้เอาไปใช้เลยพี่ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้พี่มารอกาชาเฉย
ขอของขวัญวันเกิดด้วยครับ
เย็ดโด
ขอของขวัญวันเกิดด้วยครับมีเฮียคนเดียวยังไม่ได้ให้ครับ
ขอขวัญวันเกิดเหรอได้
โอ้โห คิดถึงจังเลยพี่เฉินโอ้โห
เฮียเฉินครับเฮียเฉินครับ
แหมห่างกูไม่ทันถึง5 ทีเลยสัตว์สวัสดีครับครับผม
เฮีย
เฉิน
เฮียเฉินครับ
ครับครับ เรียกเฉยเฉยก็ได้ครับคุณดำ
พี่เฉินสวัสดีครับ
มีของขวัญรับขวัญnew player ไหมครับผม
<laughs> เอาเป่าอะไรให้ตังค์มีโทรศัพท์ยังครับ
มีแล้วครับพี่กู๊ดเพิ่งให้มาครับผม
โอเคเป่าอะไรเป่าอะไร
297ครับ
อ่ะนี่ครับผมให้หมดตัวที่ผมมีนะ
กราบขอบพระคุณมากเลยครับ
ครับผมเก็บไปใช้นะใช้อย่างประหยัดนะ
ครับผม
อันนี้ให้ยืมนะค่อยมาคืนผม 50,000เนาะ
อ่ะ โอ้โหย
ไม่เป็นไรเอ้ยล้อเล่นมีเมื่อไหร่ค่อยมาคืน50,000เอง
ใจร้ายจัง ฮะฮะ ไปแล้วครับบ๊ายบายครับ
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นให้ครับไปให้ครับผม
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
พี่เฉินครับ
ไม่ซื้อรถทำงานอ่ะวัยรุ่นเออว่าไง
เฉินค่ะ123ครับ New Player ครับ
อะไรของมึงเนี่ยไอ้เซ็ก
ก็เห็นพี่แจกเงินเมื่อกี้ New Player ผมเอ้ย
เออสกอตเอามาดิไอ้เซ็ก
วายครับ
ไวเลยนะมึงครับ
ครับวายอครับ
ได้ครับครับผมโชคดีครับโชคดีครับคุณดำบริไฮ
เอสโซ
เอสโซครับเอสโซ
อ๋อโทษโทษอยากเล่นอยากเล่น
เอสโซเอสโซ
95เต็มถัง
ไอ้เชี่ยนายกเบลแม่งทำเชี่ยเราประเทศเต็มบอกวะ
เต็มถังแล้วเติมทำไมครับไปแล้วครับ
เฮ้ยไปเหรอเนี่ย
พี่เฉิน พี่เฉิน
เออว่าไง
ขอไม้1,800ดิพี่
ครับใจเย็นผม
ไม้1,800ละเออไม้กูมีอยู่เดี๋ยวให้
ใครพี่
แต่ไม้
แล้วมึงจะรับยังรับปูนอยู่ปะเนี่ยแหวน
รับดิขาดปูนด้วย
เอ้ยแต่ไม้ที่ตู้พี่เห็นในจอนบอกจะเอามึงลองคุยกับมันก่อนดิมึงจะได้แบ่งกันไปคนละครึ่ง
พี่เฉินมีไหมพี่
มีอะไรวะ
มีกระชาแบบเหลือๆไหมพี่
<laughs> พวกมึงนี่เป็นนะ มี
ครับผม
พี่ให้น้องเท่ากันอยู่แล้วเป่าอะไร มังกรเป่าอะไร
82ครับ
377ครับ อันนี้ของขวัญวันเกิดใช่ไหมเฮีย
ไอพี่
โห
377
ผมขอย้อนหลัง
377
ผมขอย้อนหลัง26 ปีได้ไหมครับถ้าของขวัญวันเกิด
มังกรบอกอะไร
ฮะ ฮะ
82ครับ
เฉินสี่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 พี่สี่สี่
แล้วไหนโอ้
อะไร
พี่ชาย
โอเค
มึงเกี่ยวอะไรแวน
เอ้าผมไม่ได้หรอ
มึงจะได้ได้ไงนี่เออของเขาเออไอ้บังกรวันเกิดไอ้มงนี่มันกลับมาไม่ได้เล่นนาน
พี่ให้คนละ200เหรอผมก็มาคนละ 200เลยเหรอ
เอ้า ผมก็สมาชิกแก๊งใหม่ไงผมไม่ได้หรอ
อ่ะเป่าอะไร
สี่สี่พี่
ไม่ผมแบบอันนี้คือผมไม่ฟ้องนะ
ไม่
ครับ
แต่คือไอ้แวนเปิดกาชาแล้วก็เอาตังค์ให้สาวพี่อันนี้ผมฟ้อง
พี่ถ้าแวนได้ผมต้องได้ด้วยดิ
มึงกลับมาดิมึงกลับมาดิเปิดกาชาตังให้สาว
ใครไม่ใช่อันนั้นคือของเขาไม่ใช่ของก็คือของเขานั่นแหละ
ไม่ต้องมาของเขาไอ้ปิ้นป้อน มึงซื้อให้เขา
ของเขา
มึงซื้อให้เขา
ไม่พี่ไม่ต้องดูอะไรเดี๋ยวพี่ดูสีรถโทนี่โทนี่โอนไปให้ดูมันเอาไปเปลี่ยน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเอ้าคุณเอ้าออกตำรวจแล้วเหรอ
โอ้โหสันดาน
น่ารักตะมุตะมิปะ
ออกแล้วออกแล้ว
มึงนี่มันเฮี้ยจริงๆไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่
เขาด่าผมวะเนี่ย
<laughs> ผมด่าได้แวนได้แวนเออ
ไม่ ออกตำรวจมาเป็นโจรเหรอครับ
อ่ะแล้วพี่สีแล้วพี่ว่าสีมันไม่สวยตรงไหนเอาสีชมพู
ใช่ฮะ
มันไม่สวย
มา ได้เบอร์เขายัง
ใช่มันไม่สวย
มันสวยมันน่ารักก็ตาย
ได้เบอร์เขายัง
ถามพี่ไปถามผู้หญิงคนไหนก็ได้พี่ไป
มันน่ารักกับผีสิ
ก็มึงมีแฟนไงมึงก็เลยว่ามันน่ารัก
ถามผู้หญิงคนไหนก็
ใช่มันสีชมพู
พี่หมวยพี่หมวย
แต่ผมขอลูกหนึ่งพี่
พี่หมวย
เอาได้แบบอะไรน้อง
หมวย
185ครับ
ไอแปดน่ารักไหม
123ครับ
มึงใครอ่ะ
ไอ้เซ็ก
เนี่ยพี่หมวยบอกสุดยอดเลยพี่เฉิน
มึงไวนะ มึงไวได้เซ็ก
น้องไงพี่มงน้องไง
ว่าไง ว่าไงอย่าให้เปิดนะเก็บที่ระลึก
พี่หมวยบอกสุดยอดเลยน่ารัก
โอเค
รอบนี้กูบอกเลยปืนใหม่กูต้องงอก เจอกู
เดี๋ยวกูจะถ่ายรูปไว้เดี๋ยวกูจะไปบอกไอ้โทนี่มึงเอาไปเปลี่ยนสีชมพู
อย่า
เออถูก
เอ้า
กูถ่ายไปแล้ว ทำเป็นวัยรุ่นมีความรักไอ้สัตว์ไอ้เลว
มันใส่ผ้าพันคอตามเขาเนี่ยพี่
มึงคุยใครอยู่มึงคุยใครอยู่
คุยกับเหมยพี่เหมยลี่
คนเดิมปะ อ๋อนี่เดี๋ยวนี้ติดหมอยลี่งอมแงมเลยเหรอมึง
เหมยเหมยหรือเปล่าพี่เหมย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 
อ๋อเหมยเออติดงอมแงมเลยเหรอมึง
ไม่ได้งอมขนาดนั้นงานการก็ทำครับ
อย่ามาปิ้นป้อน
จริงถามพี่มงได้ครับ
เอารถไปชนแล้วก็เรียกเขามาเหรอ
ถ้าผมพลาดเองหรือเปล่าพี่ผมไม่ตั้งใจชน
เฮ้ยไม่ต้องไอ้สัตว์กูว่าคนอย่างมึงเนี่ยต้องเอารถไปชนกำแพงแล้วก็ลอยเขามา ใช่ไหม
โหพี่
คบกันเหรอ สัมซอน
ยัง
เดี๋ยว
เบอร์ผมยังไม่ได้เลยพี่บอกผม
เชี่ยอย่ามาตอแหลนะไม่ได้เบอร์เขาได้ไง
เนี่ยไอแวนกูบอกให้นะมันมี5 ตัวแต่มันยังไม่เลี้ยงพี่เนี่ยมีอยู่5 คนว่าไงคนละที
โอ้พี่เบอร์มัน
เวียนเลยเหรอ
ห้าตัวนะเว้ย
พี่ทำใจไม่ได้จริงนะแฟนถ้าเป็นแฟนน้องอะพูดกันตรง
ทำไมพี่เขาน่ารักนะ
ๆแมวอะกูไม่ชอบผู้หญิงน่ารัก
พี่อยากได้แบบไหนอะ
กูชอบผู้หญิงแบบ feel แบบผู้หญิงนมใหญ่อะชอบผู้หญิงนมใหญ่ที่ใส่นมใหญ่อะมีไหม
เอามาเป็นกิ๊กก็ได้งั้นอ่ะ
นี่ใส่นมใหญ่แต่คือไงวะพี่
อืม ไอ้แจ็คไม่เคยบอกพี่ไว้ว่าถ้าเกิดจะเลือกผู้หญิงสักคนให้เลือกผู้หญิงที่นิสัยนมใหญ่บอกพี่เงี้ย
ไอยพี่เฉิน
เออว่าไงน้อง
วันก่อนผมเจอนี่ด้วยเจ๊แวมแวม
อืม ใช่เหรอ
มาเจ๊กาย
เขากลับมาสู่บ้านเมืองเราแล้วเหรอ
ใช่เขามาซ่อมไฟอยู่
พี่คิดว่าเขาแก่ตายไปแล้วนะน่ะ
เอา
ไอแวน
แฟนเก่าพี่นะ
ไปพี่
มึงเห็น
พี่จำ
เออ
อ้วนปะ
หอยไม่ได้เหรอที่ไปนั่งเก็บกันนะ
อะ
มึงเห็นไอ้อ้วนปะ
จำได้เพื่อนแม่พี่เอง
เห็น
เนี่ยมันอยู่ในนั้น3 วันแล้วมันยังไม่ออกมาเลย
ก็พี่บอกแล้วว่าถ้าเกิดไม่ใช่เพราะเพื่อนแม่ฝากไว้อะพี่เลิกไปนานแล้ว
พี่เฉินว่าไงอะ อยู่3 วันไม่ออกเหลือเชื่อ
ก็มึงดูดิเอาเจอมันก็เจออยู่ในนี้
นั่นดิ
ถูกไหม
หลับปะน่ะพี่
ไม่หลับไม่หลับพี่เดินไปทักมาแล้วแต่มันไม่บอกเลยนะว่าซื้อเท่าไหร่แต่แม่งซื้อเยอะไอ้อ้วนอะ เชี่ยแม่งหมก มันบ้าวะมันจะเอาเงินไปซื้อประเทศไว้ไอ้เหี้ย
ผมทำไมวันนี้ เห็นเหมือนกูปะ ว่าโอเวอร์มีดัมโบอะ
ใช่
ใช่
ซื้อแล้วซื้อน้ำมา
เออใช่พี่ได้ยินมาว่าซื้อน้ำมา10 ล้านมั้ง
โอ้ย
แม่งโคตรเกิด
15 ป่ะพี่
ไม่รู้ว่า 10 ล้านหรือเท่าไหร่ไม่รู้ว่ะ
เหี้ยโคตรรวยเลย
แล้วของตัวไม่สะบัดด้วยน่าจะทำใหม่ด้วย
โคตรเกิด
ไม่ไม่10เหรอครับนะขายขาดทุนเหรอเพราะนาซื้อมา 20เนี่ย
อ๋อ15 15 15น่า15น่า15พี่อาจจำผิดอ่ะ10หรือ15ไม่รู้อ่ะ
น่าจะ15ครับเพราะ เหมือนได้ยินอยู่ว่า15 ล้าน
แต่แม่งโคตรเกิดไอ้เหี้ยแม่งโคตรรวยเออมึงคิดดูดิแม่งคว้าซื้อรถซิ่งหมดเลยพวกเหี้ยได้ทำตัวเหมือนสำล้อถูกหวยอะถูกปะล่ะ
รวยจังวะ
เชี่ยแม่งสำล้อถูกหวยชัดๆ
ไม่แต่มัน
ถูก
ก็นี่แหละครับแก๊งเขาเวลาคนได้เงินมาอะไรอย่างเงี้ยเขาเอาให้แก๊งนะครับ
รู้แล้วแต่หมายถึงว่าเวลามันมามันก็มาชุดเดียวเลยไม่เห็นเหรอเพิ่งช่วงหลังนี่แม่งซื้อกว้านซื้อหมดเลยสัตว์
ไม่ แต่แก๊งเราแบบว่าคนพอมีตังค์แล้วก็เอาให้หญิงไง
ไม่ส่วนแก๊งเราเอาตรงถ้าจะเก็บจริงแม่งมีตังกันแต่แม่งหมกไก่
หน้าแวนนะ
ถูกถูก
จริงแก๊งเราที่พูดตรงนะถ้าเก็บตังค์จริงอะแม่งมีกันหมดอะแต่แม่งหมกไก่กัน แล้วปัญหาคือวันอาทิตย์ล่าสุดนี้ใครยังไม่จ่ายเงินแก๊งกูถามก่อนเลยอะ
ไม่รู้ผมใจแล้วครับ
100,000เงินแก๊ง
โอ้โห
ที่นี่ก็สนเนาะ
โอ้โห
สาบานไม่เห็นวะ
ไอแวนอยู่เหรอวะ
สนจริง
ไม่เป็นไรที่มันชนเดี๋ยว
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็น
หักกับของที่พี่จะให้มันไป
ไม่เห็น
ไม่เห็นไม่เห็นไอแวน
ไม่เป็นไรของที่มันชนไปเดี๋ยวพี่หักตามจำนวนที่พี่ต้องให้มัน
ไม่ผมเห็นพี่ผมเห็นไอแวน
เขาแต่เขากัดกันอยู่วันนี้เขาทะเลาะทั้งวันเลย
ไอ้เต๊สรุป100 ลูกใช่ไหมกาชาปองที่สัญญาไว้ถูกไหม
2,000 2,000
ไม่ต้องพูด
ไม่
2,000
เลยไม่หวัดดีกันเลยแหม
ที่กูรับปากมึงคืออะไรก็บอกว่าถ้ามึงเอาตั๋วมาได้กูจะให้มึงเท่าไหร่
20,000
100 ลูก
พี่บอก20,000
20,000คุยใครพูด
พี่เป็นคนพูดตอนเมา
กูไม่ได้พูดเลย ไม่มีไอ้สัตว์กูบอก10,000
เอาละลืม
เออกาชารั่วยี่
And how careless we could be.
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay.